ปัญหาฝนตกน้ำท่วมนะครับเป็นปัญหาที่เรื้อรังอยู่กับสังคมไทยมาอย่างยาวนาน สรุปว่าแก้ไม่ได้หรือไม่ได้แก้มาฟังกันครับ ประเทศไทยนะครับอยู่รอดจากปัญหาน้ำท่วมมาได้เนี่ย จากดวงล้วนๆเราต้องมาลุ้นกันครับว่าฝนเนี่ยจะตกเหนือเขื่อนหรือใต้เขื่อน เราต้องมาลุ้นกันอีกครับว่า น้ำเหนือจะไหลบ่าลงมามากน้อยเพียงไร เรายังต้องมาลุ้นกันอีกครับว่าน้ำทะเลจะหนุนสูงวันไหน สรุปว่า เราอยู่กับดวงล้วนๆครับ ประเทศไทยนะครับมีช่องทางน้ำไหลเข้ามาได้อยู่3ช่องทางด้วยกันช่องทางที่1คือจากน้ำเหนือช่องทางที่2ก็คือจากน้ำฝนและช่องทางที่3ก็คือจากน้ำทะเล เราลองมาคิดกันครับว่าหากมีน้ำเหนือไหลลงมามีพายุฝนเข้าและสุดท้ายคือน้ำทะเลหนุนสูง จะเกิดอะไรขึ้นครับ การสร้างผนังกั้นน้ำตลอดริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาเป็นการใช้งบประมาณมหาศาลใช้เวลานานและซ้ำร้ายนะครับเราจะต้องสร้างผนังสูงขึ้นไปเรื่อยๆ หลายท่านทราบกันเป็นอย่างดีนะครับว่าประเทศเนเธอร์แลนด์เองเป็นประเทศที่อยู่ต่ำกว่าระดับน้ำทะเลและเคยเกิดอุทกภัยขึ้นเมื่อ60กว่าปีที่แล้วหลังจากนั้นนะครับได้ก่อตั้งโครงการเดลต้าขึ้นมาซึ่งใช้งบประมาณในการป้องกันน้ำท่วม ให้กับประเทศเนเธอร์แลนด์ไปกว่า 13,000 ล้านเหรียญหรือตีเป็นเงินไทยก็คือ 390,000 ล้านบาท เป็นเงินมหาศาลครับ หากเราสามารถควบคุมระดับน้ำในแม่น้ำให้อยู่ในระดับที่เราต้องการได้ตลอดเวลาไม่ให้ได้รับผลกระทบจากปริมาณน้ำฝน ไม่ให้ได้รับผลกระทบจากน้ำทะเลหนุนสูง เราจะสามารถป้องกันน้ำท่วมได้อย่างยั่งยืน และเราจะทำได้อย่างไรครับ การบริหารจัดการน้ำมีหลายมิติด้วยกันเพื่อน้ำแล้งน้ำล้นน้ำกร่อยเพื่อการอุปโภคบริโภคและเพื่อการเกษตร อันดับแรกนะครับเราต้องมาทำความเข้าใจกันก่อนครับว่าหากเราสามารถควบคุมระดับน้ำที่อยู่ในแม่น้ำได้และป้องกันการมาประจบรวมกันระหว่างน้ำจืดและน้ำเค็ม เราจะสามารถป้องกันน้ำท่วมได้อย่างยั่งยืน และเราจะทำได้อย่างไร แนวทางการดำเนินการนะครับเราจะต้องสร้างเขื่อนกั้นน้ำขนาดใหญ่ขึ้นเพื่อป้องกันไม่ให้น้ำทะเลและน้ำจืดมาไหลมาบรรจบรวมกันหากน้ำในแม่น้ำมีปริมาณน้อยเราจะต้องปิดประตูกั้นน้ำเพื่อไม่ให้น้ำในแม่น้ำไหลทิ้งออกสู่ทะเล ในขณะเดียวกันหากน้ำในแม่น้ำมีปริมาณมาก เราจะต้องมีการผันน้ำทิ้งออกไปสู่ทะเลเพื่อป้องกันไม่ให้น้ำไหลท่วมเข้าสู่บ้านเรือนประชาชนเพียงเท่านี้นะครับเราก็สามารถบริหารจัดการป้องกันไม่ให้เกิดน้ำแล้งน้ำล้นและน้ำกร่อยได้อย่างยั่งยืน อีกปัญหาที่สำคัญก็คือเรามีงบประมาณเพียงพอกับโครงการ megaproject ขนาดนี้หรือเปล่าผมมีคำตอบครับ หลายท่านคงยังไม่ทราบนะครับว่านับตั้งแต่ปี 2560 เป็นต้นมาเนี่ยรัฐบาลได้ก่อตั้งองค์กรหนึ่งขึ้นมาเพื่อใช้ในการบริหารจัดการน้ำอย่างเป็นระบบ ชื่อว่าสำนักงานบริหารจัดการทรัพยากรน้ำแห่งชาติ โดยมีภารกิจหลักนะครับในการจัดทำแผนแม่บทจัดทำงบประมาณจัดทำนโยบายต่างๆ มาตรการต่างๆ ในการบริหารจัดการน้ำของทั้งประเทศขึ้นมา และดังนั้นนะครับนับตั้งแต่ปี 2561 เป็นต้นมาเนี่ย รัฐบาลได้มีการจัดตั้งงบประมาณเพื่อการบริหารจัดการน้ำอย่างเป็นระบบไว้ปีละไม่ต่ำกว่าแสนล้านบาท โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับในปี 2565 ปีหน้าเนี่ยรัฐบาลได้ตั้งงบประมาณเพื่อการบริหารจัดการน้ำไว้สูงถึง 3.6 แสนล้านบาทกับ 48,000 โครงการด้วยกัน งบประมาณนี้ใช้ทำอะไรบ้างครับ ใช้เพื่อการจัดการน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภค ใช้เพื่อการอนุรักษ์ฟื้นฟูสภาพต้นน้ำที่เสื่อมโทรมและการพังทลายของดิน ตัวอย่างโครงการนะครับคือการสร้างผนังกั้นน้ำ การขุดลอกคูคลอง หรือแม้แต่การทำสงครามกับผักตบชวา และนับตั้งแต่ปี 2561 เป็นต้นมานะครับ รัฐบาลได้ใช้งบประมาณไปแล้วกว่า 1 ล้านล้านบาทด้วยกันสำหรับการบริหารจัดการน้ำอย่างเป็นระบบ คุณคิดว่าเงิน 1 ล้านล้านบาทสามารถนำมาใช้ในการบริหารจัดการน้ำป้องกันอุทกภัยที่เกิดขึ้นได้ดีกว่านี้ไหม ขอบคุณครับ